มาครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับ Far Lands กันอีกเหมือนเคยนะครับ ก็ผมเพิ่งผ่านแดงเดือดไป ยกๆเองนะครับก็ผ่านไป2วันนะครับ ก็บ้านผมก็เพิ่งทำใหม่มา ใช่ก็เพราะว่าไอ้แดงเดือดเมื่อกี้บ้านผมพังไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ แถบนี้ไปหมดเลย แล้วก็โต๊ะนู่นโต๊ะนี้ก็คือพังหมดนะพังยับแล้วก็ ผมว่านะณตอนนี้ แค่ ตอไม้โดโดโง่ๆแบบนี้ก็คือผมว่ามันไม่น่าจะช่วยอะไรเราได้หรอกเศษธนู ที่เหลือจากแดงเดือด <laughs> เฮ้ยโอ้โหฝั่งนี้ยังเหลืออยู่เลยยังเก็บไปหมดนะครับก็คือแบบมาเยอะจริงนะครับก็คือแบบ ธนูคือผมค้าแบบ2อันก็ยังไม่พอนะครับคืออันนี้คือผมก็ได้ค้ามาอีกโอเคเดี๋ยวตอนนี้ก็มาจัดการบ้านสักหน่อยนะครับผมว่า บางทีมันจะมีพวกซอมบี้ที่ผมเผลอๆอยู่แล้วก็ เดี๋ยวนะ พี่สหาย พี่ขึ้นไปอยู่อะไรข้างบน ว่าแล้วทำไมตามหาตัวไม่เจอวะเนี่ยแล้วเจ้าพี่แกลงมายังไง <laughs> โอ้พระเจ้า เดี๋ยวนะ ต้องสร้างบันไดขึ้นไปพี่แกไปตัดไม้มาเสร็จแล้ว วันนี้ปี้ทำอะไรกันหมดวะเนี่ยผมจะงงเลยขึ้นมาทำไมวะเนี่ย มาเดี๋ยวฝากตัดไม้ด้วยเอ้ยเดี๋ยวแอปเปิลแล้วก็นี่เนื้อครับฝากด้วยแล้วก็ต้องการไม้นะเฮ้ยเดี๋ยว แร่ดีกว่า ว่า คือผมจะทำไอ้มันมีอยากได้ช่องว่างตรงนี้ก็คือมันมีเนี่ยเหมือนเป็นลวดหนาม นะครับแล้วก็เอาไปวางกันได้มันเป็นเหล็กไงนะครับ ก็คือมันน่าจะทนกว่า ไอ้ ลวดหนามกองแกงนะครับไม่ใช่ไอ้รั้วเหล็กลวดไม้ลำแหลมอ่ะ เนี่ยนะครับ ดูทรงแล้วมันน่าจะแข็งเนี่ยใช่เลยครับ รั้วเหล็กอย่างทนแล้วก็ บางทีซอมบี้มันอาจจะเผลอโดดขึ้นมาก็ได้ อันนี้ผม ทำกันไว้แค่บ้านเฉยๆนะบางทีคือผมอาจจะเผลอเรอแบบ ไปเดินชนเฮ้ยเดี๋ยวลืมผมว่า ไอ้ตัวเนี้ยคือผมเก็บไว้ทำ ไอ้ป้อมปราการที่เราจะไว้สอยซอมบี้ดีกว่าใช่อันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ เราเอาเป็นว่าเอารั้วไม้มาดีกว่า <laughs> สุดท้ายเราก็จบที่รั้วไม้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือผมจะเอาแค่ไอ้รั้วไม้มากั้นรอบๆบ้านเฉยๆนะครับ ทำไว้หลายๆชั้นคือแบบการเวลาคือผมเผลอเลยแบบ กำลังทับของอยู่อะไรอย่างนี้แล้วซอมบี้มาตบนะครับบางทีบ้านพังเร็วนะครับ โอเคก็สำหรับรั้วหนามรอบๆบ้านก็คือประมาณนี้แหละนะครับก็คือ2ชั้นน่าจะเอาอยู่นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ คือเอ้ยเดี๋ยว โดนอีกแล้ว แต่เช้าเลยแต่เช้าเลย จะไฟกันนะครับ เดี๋ยวนะกำลังบรรยายเรื่องไอ้รั้วหนามอยู่ โอเคเอ้ยกระสุนได้เยอะว่ะ เอาละเดี๋ยวเรามาบรรยายต่อ แล้วก็ฝั่งนี้นี่ก็คือบ้านผมก็จะทำประมาณนี้แหละนะแล้วก็จะขยายขึ้นข้างบนแทนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมแถมรั้วฝั่งนี้ก่อน เพราะว่า ผมกลัวผมเดินตก <laughs> เดินเผลอเลยแล้วตกไปนี่ เหมือนทำกับดักตัวเองนะครับ ก็ประมาณนั้นโอเคก็เสร็จสิ้นครับ กับรั้วนี้เดี๋ยวเราค่อยเลื่อนขั้นเป็นรั้วเหล็กแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไปทำไอ้ป้อมปราการนั้นก่อนแต่ณตอนนี้ครับ คือผมจะ เดี๋ยวนะ พี่ไม่มีอาหารเลย ฝากไปคุณแร่แล้วกันนะครับ แร่ก่อนเพราะว่าผมอาจจะได้ใช้แร่ก็คือตอนนี้คือผมอยากจะทำบ่อน้ำมันนะครับ นี่มันมีไอ้ที่ปั๊มน้ำมันแล้วก็ไอ้เครื่องขุดแร่ ไอ้ตัวนี้มันอาจจะขุดไอ้ gunpowder ให้เราก็ได้นะครับแต่ผมไม่รู้กันว่ามันจะได้ไหมแต่ มัน ไอ้เครื่องขุดมันใช้อะไรใช้ไฟฟ้าหรือเปล่าก็คือมีโซลาร์เซลล์ด้วย แบตเตอรี่ผมว่า ต้องทำโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับ แล้วก็ ทำปั๊ม ใช่ โซลาร์เซลล์มันใช้ hopper เฮ้ยเรามีครับเดี๋ยวไปเผาแร่ก่อน แร่อะไรที่เผาได้อันนี้ เอ้าเดี๋ยว อันนี้มัน หรือต้องเอาอันนี้ไปเผาเดี๋ยวนะ ผมว่าน่าจะใช่ว่ะอันนี้มันเป็นแร่กำมะถันถ้าเผาแล้วอาจจะได้ gunpowder หรือเปล่า ต้องดูครับต้องดู นี่ได้ hopper มา เอาเดี๋ยว มันหรือมันเผาไม่ได้วะเนี่ย ไม่เผานานจริง เอ้านี่ไง gunpowder เฮ้ย gunpowder มัน craft ได้ก็คือ craft จากไอตัวฐานแล้วก็ได้กำมะถัน เอาแล้วมัน craft ได้ตั้งนานทำไมลืมวะเนี่ย ไม่ลืมหรอกคือผมไม่รู้นะครับโอเค เอาละเดี๋ยวเราเผา นี่ก่อน พี่แกขุดอะไรได้บ้างขุดถ่าน ของที่จำเป็นอยู่นะครับแร่เหล็ก ถ่านแล้วก็กำมะถัน มา เดี๋ยวเราไว้ก่อนนะครับไอ้ gunpowder คือเรารู้แล้วว่า ครับยังไงเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน แร่เหล็กเอาไปเผาครับ hopper มาแล้วโอเค hopper เดี๋ยวทำโซลาร์เซลล์ก่อนน่าจะต้องใช้พลังงาน ไฟฟ้าก่อนหรือเปล่านะครับ โซลาร์เซลล์1อัน โอเคเดี๋ยวลองดูครับ เอาละฮะเราจะทำการโละชั้น2ทิ้ง ไม่ใช่เดี๋ยวโละหลังคาแล้วก็ทำชั้น2ครับ นี่ ตรงนี้ก็ด้วย โอเคทางเดียวกันอยู่นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ โอเคไม่ติดอะไรครับตรงนี้ แล้วก็หลังคาผมว่า เอาไว้ดูอย่างนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยเราทำแบบนี้ได้นี่ โอเคได้ครับได้แล้วก็ทำเป็นเสา ว่าสวยนะ เอาเดี๋ยวฝั่งนี้ไม่มีได้ไงวะเนี่ย ทำมุมขึ้นไหม เฮ้ยเดี๋ยวโซลาร์เซลล์มันต้องใช้แสงอาทิตย์ ลืมครับโอเค แบตเตอรี่ค้อน นี่ไงติดตั้งได้เลยติดตั้งหลังคาได้ปะเฮ้ยติดตั้งหลังคาได้ เอาดิ โอเคงั้นขึ้นมาติดบนนี้เลยครับ สวยโลนเลย มันเอียงไงมันไม่เข้ากันอะpower 6เดี๋ยวมันคือมันใช้ได้เลยเหรอ ไม่หมูกับไก่เดี๋ยวแบตเตอรี่นี่ น่าจะไว้ข้างล่างได้นะเดี๋ยวผมเอาเก็บไว้นี่แล้วกันเก็บไว้ข้างบนนะครับเดี๋ยวก็ย้ายมันย้ายได้ ผมว่าเราต้องทำไอ้ตัว control มันอะเดี๋ยวนะ ผมเห็นเนื้อว่ะเนื้อหมู เราไม่ทำอะไรเลยครับ วางกับดักไว้เนื้อหมูมาโดนเอง โอเค ย่างไปเฮ้ยโอ้ย่างปุ๊บได้ปั๊บ ทอดไข่ไปครับ เดี๋ยวนะคือผมเดี๋ยวนะตัว control มันมีกี่แบบ ไอตัวสายไฟไอนี้น่าจะ ไว้โยงหรือเปล่า ตะปูแล้วก็บอร์ด อันนี้ตัว control สวิตช์ไฟเหรอ มันน่าจะทำเกี่ยวกับไอ้กล่องพวกนี้ด้วยโอเคเดี๋ยวทำนี้มาก่อน มีแบตเตอรี่หลอดไฟ ผมว่ามันต้องโยงสายไฟอะด้วย ก็คือนี้ไม่ขึ้นอะไรเลยครับแบตเตอรี่ไม่ขึ้นโซลาร์เซลล์ มาเดี๋ยวมาดูกันสายไฟได้กี่เส้น มี3เส้นเลย ไม่ได้ไงแบตเตอรี่มันก็ขึ้นอยู่เนี่ย สีเขียวเลยครับต้องโยงไหม มันไม่มีการกดโยงครับ โซลาร์เซลล์โอ้นี่ไงมันเป็นแบบเชื่อมแบบบลูทูธ เอาวะ <laughs> ไฟเชื่อมแบบบลูทูธ ลงแบบง่ายๆเลย นี่ไงก็ขึ้นปุ่มสีเขียวอยู่ แต่ มันใช้ได้เลยเหรอ มันไม่มีบอกค่าพลังงานนะว่าเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวไอ้ระบบไฟเดี๋ยวผมผ่านไว้ก่อนแล้วกันนะครับไอ้ตัวนี้รู้สึกมันจะเป็นกล่องแยก เดี๋ยวคือมันต้องมีไอ้หลอดไฟอีกทีแต่ประเด็นคือผมทำหลอดไฟไม่ได้ก็คือ ไม่มีกระจกนะครับก็คือผมทำกระจกไม่ได้ ไม่รู้มันคราฟยังไงในหน้าที่นี้ก็ไม่เจอ ให้ครับ ในตัวนี้ มีไหม <laughs> มีแต่บานกระจก ไม่มีกระจกฮะ ไม่รู้วิธีครับน่าจะไปหาเอาหรือเปล่า อ้าวเงียบกิ๊บโอเคครับ สรุปไฟฟ้าเราไว้นี่ก่อนผมว่า ไอตัว แท่นน้ำมัน เดี๋ยวลองทำแท่นน้ำมันดูก่อนนะครับ แท่นเจาะ เผื่อมันจะได้รู้ว่าอะไรเป็นยังไงตะปู แล้วก็แผ่นเหล็ก โอ้14ตอนนี้มี6ปักให้เฮ้ย เดี๋ยวอยู่ไหนวะ เอาอีกเลยเอ้ยข้างหลังเหรอเดี๋ยวไม่เห็นเฮ้ยไม่เห็นเว้ย โอ้ยิงแม่นเกินอยู่ไหนวะ มันยิงมาฝั่งไหนเมื่อกี้ผมไม่เห็นนะ เฮ้ย เดี๋ยว มันยิงนี่โอ้โหในหิน ไปยิงบ้าอะไรในหินวะเนี่ย เดี๋ยวนะถ้าไปยิงในหินผมก็สวยดิ ไปแล้วครับเก็บแล้วก็ไปแล้วไป วิ่ง วางใกล้ๆบ้านก็ได้ เนี่ยเอาไว้หลังบ้านนี่แหละนะครับ โอเคซอมบี้ไม่ตบหรอก นี่แล้วก็กด เดี๋ยว ซอมบี้อยู่ไหน มาก็สวยดิ มาก็สวยดิโอเค ชอบปนเปี้ยนแล้ววุ่นวาย อ๋อเดี๋ยวนะ เอ้าเดี๋ยวเราได้ถังน้ำมันฟรีเหรอ <laughs> มัน ขุดได้เลยหรือเปล่า รู้สึกว่าไอ้เครื่องขุดเจาะมันจะไม่ได้ใช้ ไฟฟ้านะก็คือมันจะใช้น้ำมัน ที่มันกลั่นออกมาแล้วนะครับก็คือผมไม่รู้ว่าจะหาน้ำมันกลั่นมาแล้วจากที่ไหน ในนี้ไม่มีที่ทำน้ำมันกลั่น อันนี้มันเป็นถังใส่ของเหลวหรือเปล่า อันนี้ถังกรองน้ำ เดี๋ยวนะผมไปจักกระเจอผมว่ามันต้องมีบ่อน้ำมันเหรอ สรุปเราจะไปหาน้ำมันจากที่ไหนคือต้องออกสำรวจใช่ปะแล้วก็แบบ อาจมีพื้นที่ที่มันมีบ่อน้ำมัน แต่มันไม่มีรูปเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวผมมาดูของจากเทรดเดอร์ก่อนครับว่ามันจะมีของอะไรที่เราไม่มีไหมเฮ้ยมีน้ำมันนะ คือเข้ามาแลกเอง มีแอปเปิ้ล แล้วก็ไทเทเนียมใช้แลกคีย์การ์ด password อะไรนี่แหละนะครับ แต่เอาเป็นว่านะแหล่งที่เรามีน้ำมันก็คือนี่ครับ ข้าวแลกน้ำมันได้แล้วก็ แลกได้แม้กระทั่งปืน auto นะครับป้อม auto ปืน แล้วก็กล่องอะไรวะเนี่ยกล่องสุ่มเหรอ น่าสนใจนะฮะ แล้วก็มีกระสุนที่ใช้เฮ้ยว่านหางจระเข้แลกชุดเกราะ เอาสิ คือผม เดี๋ยวเราผมขอกล่องสุ่มมาก่อนมันคือกล่องอะไรวะ กล่องอะไรอะ เดี๋ยวนะ โอ้กล่องพยาบาลไม่รู้ว่ากล่องอะไร <laughs> มันก็ไม่ได้เขียนบอกด้วย น้ำมันถ้าจะไม่ผิดรู้สึกว่ามันจะใช้8นะครับในการ เดินเครื่องโอเคเดี๋ยวไปแค่นี้ก่อนแล้วก็ ขอให้ป้อมปืน ไปโอ้โหหนึ่งชุดเต็ม ข้าวข้าวแรกได้อีกเหรอเฮ้ยได้อีกครับ ข้าวผมไม่รู้จะแลกอะไรละปืนคือผมไม่เอาละปืนมีปืนพกอยู่เดี๋ยวใช้ปืนพกไปก่อน ป้อมปืนมาครับแล้วก็ชุดเกราะ หนึ่ง เฮ้ยแต่เกราะเหล็กผม แข็งกว่าไอ้เกราะนี้อีกว่ะ <laughs> มีรองเท้าแลกเปล่า ไม่มีฮะ โอเคงั้นขอเป็น อันนี้เป็นขวดเปล่าใช้ทำโมโลทอฟได้เอาอะไรดีเอากระสุนแล้วกัน ก็เอาเดี๋ยว แลกมูซัวเลยเมื่อกี้ผมได้กางเกง2ตัว โอเค ผมก็นึกว่าจะมีของให้แต่มันมีน้ำมันให้นะครับกับ trader เราสามารถปลูกข้าวแล้วก็มาแลกกับ trader ได้ เฮ้ยอย่างนี้ก็เฟี้ยวฟ้าวเลยสิ แล้วก็รู้สึกมันจะมี trader อีกหนึ่งที่เอ้ย3ที่เลยสิ มันน่าจะเป็นเดี๋ยวผมไปดูก่อนเผื่อมันมีของให้แลกเยอะกว่านี้แบบ อาวุธปืนแบบเทพกว่านี้นะโอเค เฮ้ยแล้วก็แถวนี้เป็นต้นไม้อีกแบบด้วยนะครับว่าดูแบบ ธรรมชาติมันสวยดี สวยกว่าแถวที่เราอยู่นะครับอันนี้น่าเป็นแถบชายฝั่ง มีบ่อน้ำด้วยเอ้ย ทหารรับจ้างคงจะตามไม่เลิกเลย <laughs> อยู่ทั่วเกาะเลยนะครับไอ้ทหารนี่ เจอแล้วครับบ้าน trader ประตูเข้าทางไหนอะ เดี๋ยวนะ พี่จะเป็นคนเดียวกันแล้วก็ขายทั้งเกาะเลยได้ไงวะเนี่ย โอเคครับแลกเหมือนกันเลยนะ <laughs> ก็คือเขาน่าจะทำไว้เผื่อเราแบบตั้งแคมป์อะไรแถวๆนี้นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวผมแวะแถวๆนี้ก่อนนะครับผมจำได้ว่ามันจะมี อาวุธที่ดีแถวๆนี้หรือเปล่า แต่ของดีนะ รั้วเหล็ก <laughs> รั้วเหล็กกับไดนาไมต์ ตัวนี้จำได้ครับ มาดี ครั้งแรกที่มาเจอกับ ไททันหัวครอนเนี่ยตัวนี้ก็คือมันจะมีไอ้กล่องกระสุนนะผมว่ามันน่าจะมี ใช่ฮะปืนพกแล้วก็หมวกเหล็ก เฮ้ยของดีว่ะ ปืนพกเราหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ นอกจากเราจะไปแลกกับ trader <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวกล่องดีคือผม เอาไอ้นี่วานหางเคแรกไปครับ เดี๋ยวผมซดกินแล้วกันเสียดายมัน เอาเดี๋ยว ซดไปครับ เมื่อกี้ผมเปลี่ยนกับอะไรไปเนี่ย หมวกเก็บหมวกมาครับเชือกไว้ก่อนโอเค แค่นี้ครับของดีมันจะมีประมาณนี้แหละ ถ้าเราอยากได้อาวุธปืนก็แนะนำเลยฮะตรงนี้ดีสุด มันจะสุ่มมานะบางที่มาเดี๋ยวมาเดินเครื่องไอ้ตัวนี้กัน เอ้า โอ้เรากดเข้าปุ๊บนี่คือได้เลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แล้วเดี๋ยวไม่ใช่ ก็คือมันทำงานเอง ใช่หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ก็คือ โอ้ยตัวนี้ก็คือพลังงาน8ใช้พลังงาน8ผมก็นึกว่า <laughs> ใช้น้ำมันเฮ้ยไม่ใช่ก็คือมันขุด คือมันใช้พลังงาน ใช้ไฟจริงครับ ว่าแล้ว <laughs> โอ้ก็คือมันขุดให้น้ำมันเราได้เลยเดี๋ยวผมขึ้นไปดูก่อน ผมเริ่มจะสับสนแล้ว เดี๋ยวพลังงานมันให้เท่าไหร่วะมันไม่มีค่าบอก ไอตัวโซลาร์เซลล์มันใช้6นี่ก็คือมันปั่นในครั้งละ6นะครับ ก็คือมันน่าจะเก็บไว้ใน แบตเตอรี่ ลูกหนึ่งมันเก็บได้อะไรวะเนี่ย อ้าวแล้วไม่มีบอกด้วยครับ เขาบอกว่ามันจะมีข้อมูลบอกในนี้เนี่ย แล้วก็มันก็ไม่มีบอกอีก สวิตช์เดี๋ยวมันหรือมันต้องทำกล่องวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวนี้ผมไม่ซีเรียสกับมันแล้วกัน คือเขาแค่บอกว่าใช้พลังงานแค่8หน่วยนะครับ เอาละฮะฟ้าร้องแล้วแล้วก็มีหิ่งห้อยบินเต็มฟ้าและปัดนี้ก็จะ เกิดการแดงเดือดเข้ามา ก็คือเอาจริงผมไม่จำเป็นต้องล่าไอ้พวกนี้ก็ได้นะแค่ขี่ม้ารอบเกาะ มันก็กลายเป็นอันจบ <laughs> ก็คือร้อยถึงเช้าเฉยๆนะครับ แต่ผมหวังว่ามันคงไม่ไปแอบตีบ้านผมนะ ถ้าสมมติว่ามีรูปไอ้กระเป๋าคุณที่บ้าน แสดงว่าบ้านคุณนั้นได้พังทลายลงไป คืนนี้ผมอาจจะไม่สู้หรือไม่อะไรนะแบบ ขี่ม้าเล่นรอบๆเกาะไปก็ได้เพราะว่าผมไม่อยากเปลืองกระสุน อะไรประมาณนี้นะครับ เอาดิบอกเร็ว วิ่งม้าจนถึงเช้านะครับเดี๋ยวไปดูสภาพบ้านก่อนว่าเหลือครบ32ไหม แต่มันเพิ่งเช้าผมก็สึกมืดๆหน่อยนะครับ สวัสดีบ้านหลังเดิม ครบ32ไหม มีซอมบี้มาติดตัวหนึ่งวะ <laughs> เฮ้ย หรือเปล่า โอเค ลุ้นของเอ้ยไม่ตกกระโหลก เฮ้ย โอเคบ้านยังเหลืออยู่นะครับ32เด๊ะๆเลย เฮ้ยแล้วก็มีซอมบี้มาติดด้วย แล้วบ้านเราพังหรือเปล่า โอเคไม่พังครับ เฮ้ยไอ้นี้มันช่วยได้เยอะเลย เดี๋ยวดูแท่นน้ำมันผมก่อน32เก็บครับ อันนี้มันน่าจะปั๊มแค่เวลากลางวันนะเพราะว่า ผมมีโซลาร์เซลล์แค่ปั่นใช้งานแค่กลางวันเฉยๆแล้วก็ ผมไม่มีกังหันลมด้วยกังหันลมก็คือมันจะปั่นตลอดนะแต่ไม่ เรายังไม่ได้ทำ โอเคเดี๋ยวเก็บของก่อนแล้วก็นะครับรู้สึกนี่แม่มันจะมีไอ้รูป ไอ้มันเป็น รถยนต์นะผมว่าไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นรถหรือเปล่าเพราะว่า ผมได้แบตเตอรี่มา เนี่ยมันมีแบตเตอรี่คาแบตเตอรี่นะครับ ผมว่าเราน่าจะเอาไปทำการซ่อมรถแล้วก็ เอามาขี่ได้ นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกัน แต่แรกขอเคลียร์ของในนี้ก่อนมันรกเสียเหลือเกินโมโลท็อก อุตส่าห์คาไว้สะดงสดิบสดีนะครับเตี่ยไม่ได้ใช้โอเคเดี๋ยวน้ำมันไป60เลย แบนเนต ไปหัวกะโหลกมาทำไมเนี่ย เก็บครับ คอร์ส เฮ้ยแบตเตอรี่ไปด้วยเผื่อมันได้ใช้เพราะว่าต้องมี โอ้โหลูกธนูคาไว้ซะเยอะเลยครับเป็นชุด จะฝากไว้ดีกว่า เอาไปแค่นี้พอครับ แล้วก็ก้อนหินสีก้อนหินออกไป ขวานมาเผื่อได้ใช้ครับ ไปเราไปดูไอ้รถยนต์กัน เผื่อมันจะใช้แบบเป็นยานพาหนะได้นะครับ มันก็ได้แหละ เฮ้ยแต่หมาก็ดีกันคือมันไม่ได้ใช้ เปลืองน้ำมันเนี่ยฮะ หรือแท่นอะไรวะเนี่ย แล้วไม่มีบอกในแผนที่ด้วยนะครับ เอาว่ะน่าสนใจแล้วก็น่าค้นหาไปดูกันคืออะไรนะครับ โอ้แท่นปั๊มน้ำมัน ใช่ครับ ใช่เลยแล้วก็มีน้ำมันดิบ มีกล่องให้คนด้วยน้ำมันสดนะ คอนกรีตเหรอ ขึ้นไม่ได้อันนี้น่าเป็นตัวเก็บน้ำมัน โอ้แท่นใหญ่เบ้อเร่อเลย เฮ้ยนี่ไงฮะตรงที่มันจะมีรถ เหมือนเป็น ท่าอากาศยานอะไรสักอย่าง เฮ้ยอย่าบอกนี่คือรถที่เราขี่ได้ อย่าว่าเลยสภาพโอ้โหเดี๋ยว สภาพโคตรดีแล้วติดหิน มันติดหินนะครับ โอเคแล้วก็ ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ ผมว่าตรงนี้เนี่ยน่าสงสัยนะเพราะว่ามันน่าจะเป็น ที่ซ่องสุมโจร ยึดเคขี่ได้ แล้วก็ต้องได้เติมน้ำมันหรือเปล่า เดี๋ยวนะทำไมรถไม่ขยับเลยอะ เอา แล้วผมลงยังไงเดี๋ยวนะ ชิปละ กูลงรถไม่ได้ เดี๋ยว โอ้แล้วขาเราติดด้วย เฮ้ยเดี๋ยว แล้วตายเฉย เอาละไอ้รถเฮงซวยคันนี้คือผมจะจอดไว้ตรงนี้แหละ โอ้แล้วโดนบั๊กเฉยอันนี้ เฮ้ย โอ้นี่เป็นที่เก็บ เดี๋ยวนะ คือแล้วของที่ผมตายก็คือ เจ๊งฮะมันเป็นบั๊กอะไรไม่รู้แต่ที่รู้คือผมเจ๊ง เราขี่ได้นะแต่เราต้องมันต้องเติมน้ำมันก่อนหรือเปล่านะครับแล้วเราค่อยขี่แต่ขึ้นแล้วมันลงไม่ได้แล้วก็คือโหลด save ใหม่ก็คือตายนะครับโอเคอย่างน้อยผมก็ได้ม้าผมคืนแล้วนะ มาครับทีนี้ก็เหลือแค่ไอ้เครื่องขุดแร่นะครับที่เราจะทำ ว่ามันต้อง ใช้น้ำมันนะ งั้นก็ไว้ข้างๆบ่อน้ำมันแล้วกันนะครับ ก็ย้ายได้มันย้ายได้โอเค <laughs> พื้นที่มันไม่เรียบสักเท่าไหร่นะขออภัยด้วยวางโบ๊ะให้ เดี๋ยวนะ ใช้ใช้พลังงานไฟครับ ผมว่าเราต้องทำไฟเพิ่ม แล้วผมอยากรู้ว่าน้ำมันผมเอาไปทำอะไร ผมรู้แหละนะว่ามันใช้กับรถแต่ <laughs> รถผมขี่ไม่ได้ผมจะไม่ไปเอารอบสองนะครับ แต่อันนี้ที่ขุดแร่ มัน น่าจะเปิดการทำงานเลยหรือเปล่าอันนี้ขุดทำอยู่อันนี้ยังไม่ได้เดินเครื่องโอเคเดี๋ยวว่าผมต้องทำพลังงานเพิ่มนะครับ โซลาร์เซลล์เหรอ ใช่ผมว่าโครงการเราต้องมีโซลาร์เซลล์ ใช้ hopper กับแผ่นเหล็กคือเราต้องการ hopper กับ iron อย่างเยอะเลยนะครับณตอนนี้ก็คือ ในการทำแผ่น โอ้โห hopper ผมมีแค่5เดี๋ยวแผ่นเหล็กทำ10แผ่นเลย โอเคหมดแล้วครับ ก็คือตอนนี้คือผม ถ้าสมมติว่าทำกังหันลมก็คือมันได้อันเดียวนะครับถ้าสมมติว่าทำโซลาร์เซลล์ก็ได้2แผง ก็คือเปลี่ยนใช้โซลาร์เซลล์เลย ก็คือมันปั่นพลังงานได้6นะครับ6หน่วยก็คือมี3อันก็ ไม่รู้ว่าจะพอไหม ก็คืออันนึงใส่ตัวนี้นะครับ แล้วก็หนึ่งใส่ตัวนี้ หรือว่ามัน มันต้องต่อสายไฟหรือเปล่า ว่ามันอยู่ใกล้กันเกินไปอ่ะเดี๋ยวไว้ฝั่งนี้เดี๋ยวไว้ใกล้บ้านแล้วกันโอเค นี่ครับเผื่อสายไฟผมไม่ถึง ลืมว่าต้องเอาสายไฟใส่นี่ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ผมถือสายไฟปุ๊บนี่คือมัน เข้านี่เดี๋ยวผมต่อสายไฟยังไง โอ้นี่ไงคลิก <laughs> ว่าแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง เก็บก่อนเก็บก่อน ก็คือเราต้องต่อสายไฟเดี๋ยวนะ ว่าแล้วทำไมไอ้เครื่องนั้นผมไม่ทำงานแล้วทำไมปั๊ม ไอ้ตัวปั๊มพลังงานผมมันทำงานวะเนี่ย ว่ะ <laughs> มันต้องเชื่อมโซลาร์เซลล์ เข้ากับแบตเตอรี่ใช่ปะ แล้วก็เชื่อม แต่ผมจะเชื่อมยังไงวะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวอุ้ยรัวหนามตัวเอง เอาละฮะวุ่นวายการช่างเรามาละคราวนี้ ไอ้ตัวนี้จะเป็นตัว control ทั้งหมดโอ้โห เดินไกลมากฮะ ใส่กับแบตเตอรี่ ใส่ไม่ได้หรอ โอ้คือมันมีตัวพ่วงอีกก็คือเราต้องพ่วง เข้ากล่องนี้ก่อนหรือเปล่าแล้วก็ จิ้มนี่ใส่ไอ้ตัวแบตเตอรี่ ต่อมันจนกว่ามันจะเสร็จ เดี๋ยวผมจะรวมไอ้โซลาร์เซลล์ตัวนี้ใส่ในกล่องนี้ไปนะครับ กล่องนี้มันรวมสายไฟได้แล้วก็เอาจากไอ้กล่องนี้ไปใส่แบตเตอรี่อีกที มันใส่ได้เปล่า ได้แล้วก็เอาจากแบตเตอรี่ ได้ป่ะ มาใส่ในกล่องนี้ โอเค ก็คือตัวนี้ก็จะพ่วงกันได้แบบรวดเร็วเลยนะครับแล้วก็นี่ไงแล้วก็ขึ้นบอกว่าแบตเตอรี่มันมีเท่าไหร่นะพลังงาน แบตเตอรี่นึงก็เก็บได้ 2,000 นะครับ 2,500 แล้วก็เราต้องต่อไอ้นี่ไปหรือเปล่า ออกมาข้างนอกครับต่อมาข้างนอก นี่ครับ มันถึงทำงานแล้วก็ ไอ้เครื่องเนี้ยมันไม่มี พลังงานไฟฟ้าแล้วมัน มันปั๊มแบบไหนปั๊มของมันยังไงวะ เขาเรียกว่าปั๊มอัตโนมัตินะครับใช่แต่ไอ้เครื่องขุดอ่ะมันไม่ใช่ เครื่องขุดมันต้องใช้ไฟฟ้านี่ครับโอ้โหกว่าจะต่อได้ <laughs> พลังงาน12นี่ครับ hopper ถ่าน เดี๋ยวว่ามันจะขึ้นเร็วไหมครับ แต่แป๊บๆได้นะ หรือเปล่า แป๊บๆได้ครับไม่ถึงนาทีด้วย hopper กับ แร่ถ่านเอาละเราต้องการ hopper อยู่พอดีครับถ่านก็ต้องการ ผมว่าไอ้เครื่องขุดอะทำแถวบ้านน่าจะดีเพราะว่ามันจะไม่ได้เปลืองสายไฟนะครับอะไรประมาณนี้แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยมันจะใช้ย่นระยะสายไฟเฉยๆไอ้ตัวกล่องนะครับ กล่องเล็กๆตัวนี้ แล้วก็ ไอ้กล่อง control ข้างบน เหมือนจะเป็นกล่องรวมโซลาร์เซลล์เอ้ย อะไรวะ ไหนพี่ หารับจ้างเหรอ เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ ชีวิตนี้ผมเลิกใช้ธนูไปนานแล้วตั้งแต่มันโดน bug ตรงนู้นแหละแล้วก็กระสุน <laughs> ก็หมดเร็วเหมือนกันนะเอ้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรนะเพราะว่าตอนนี้แร่เราน่าจะขุดได้ มันก็จะแบบ มีใช้แบบไม่จำกัดละ เอาละ พลังงานเราก็ใช้ไปเยอะๆครับ2,000 2,000นะครับ แล้วก็ไฟฟ้าหลอดไฟหลอดไฟคือผมไม่รู้วิธีทำกระจกนะครับก็โอเคต้องปล่อยไว้ก่อนนะครับ ไฟฟ้าในบ้าน แบตเตอรี่ โอเคก็สำหรับ Far Lands ใน part นี้เดี๋ยวผมขออยู่ด้วยเพียงเท่านี้กันเลยละกัน นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ